ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างค่ะ ดูผลการแข่งขันเทนนิสอาชีพทั้งชายและหญิงนะคะ ต้องบอกว่านักหวดไทยเราดีกรีทีมชาติพาเหรดผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกค่ะ การแข่งขันเทนนิสนานาชาติ ITF World Tennis Tour ปี 2024 มาดูฝ่ายหญิงค่ะ W35 เป็นรายการ ITF World Tennis Tour Presented by SAT4 ชิงเงินรางวัลรวมประมาณเกือบ 900,000 บาทนะคะ แข่งขันกันที่สนามมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นครศรีธรรมราชค่ะ หญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศ น้องอีฟพัชรินชีพชาญเดชทีมชาติไทยวัย 29 ปี มือ 627 ของโลกค่ะ เรียกฟอร์มเก่งออกมาสู้กับอายาโนะชิมิสึชาวญี่ปุ่น เป็นมือหนึ่งของรายการ มืออันดับ 340 ของโลกนะคะ สุดท้ายแล้ว น้องอีฟพัชรินโตกลับได้เฉียบคม แล้วก็สลับการขึ้นเล่นหน้าเน็ตด้วยความมั่นอกมั่นใจ ใช้เวลาไปเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะ ชนะไป 2-1 เซต 6-4 3-6 6-2 ผ่านเข้ารอบตัดเชือก ไปเจอกับเพื่อนร่วมทีมชาตินั่นก็คือเอิร์ธเพียงทันผลิพืชวัย 31 ปี มือ 4 ของรายการมืออันดับ 437 ของโลกค่ะ จากฝ่ายหญิงไปดูเทนนิสชายกันบ้างค่ะ รายการ ITF World Tour M4 ชิงเงินรางวัลรวม 530,000 นะคะ แข่งขันกันที่นครศรีธรรมราชเหมือนกัน ในประเภทชายเดี่ยว 2 นักหวดทีมชาติไทยมาดวลกันเองค่ะสำหรับรอบก่อนรองชนะเลิศ น้องบูมกสิดิษฐ์สำเร็จวัย 23 ปี มือ 6 ของรายการ มือ 788 ของโลก ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมงกับอีก 36 นาทีนะคะเฉือนชนะเพื่อนสนิท ซึ่งเป็นทีมชาติไทยเหมือนกันก็คือน้องแซคฐานทัพสุขสำราญวัย 23 ปี มืออันดับ 1,160 ของโลกไปอย่างสนุกค่ะ 2-1 เซต 7-6 ไทยเบรก 10-8 3-6 6-2 ค่ะ รอบหน้าในรอบตัดเชือกกสิดิตจะเจอกับไอแซคเบครอฟมืออันดับ 879 ของโลกจากนิวซีแลนด์ค่ะ